สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง มาหอดงานแล้วจ้า ถึงงานแล้วนะคะมื้อแลงพ้อกันอยู่โรงเรียน โพวงวิทยานะคะ ตำบลโพวง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้อง ไปใส่ย่า
ไปเก็บของค่ะ
ป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยว ป๊าดกางเกงแหม
สีแดงเลย
สวยเนาะมื้อนี้เนาะ หุ่นแล้ว คุณย่า บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องค่ะหลังเวทีนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย เต็นท์เราอยู่ไหนเอ่ย นี่ไง เต็นท์เรา บรรยากาศข้างหน้าค่ะ ลงจั่งใด อ้ายหวัดดีค่ะ ยังจ้าหอก็หอจ้า โอ้ ข้างหน้ามันต้องอ้อมไกลเลยบ่อ้าย
ไกลสุด
<laughs> ว่าสิไปข้างหน้า โอ้
พัดลมที่เขียนว่าพระเอกบอยอ่ะ
บ่ไปแล้ว ไปนำหาลูกสาวก่อน มื้อแลงพ้อกันเด้อค่ะ บรรยากาศดีมาก ไม่จืดไม่แฉะไม่ตมนะคะ วันนี้ แห้งคอหยอ แม่หวัดดีจ้ะพ่อหวัดดีค่ะ ได้หยังกินจ้า
ตะก้อย พอดีเมนูอั่น
ก้อยเนื้อบ่พ่อ
พอดีเมนูอั่นเจ้าภาพเพิ่นเอา หมูมาให้ก็เลย
อ๋อหมูบ่ค่ะ
ก้อยสม
นึกว่าเนื้อ แซ่บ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 จ้า
ก้อยสม
มื้อแลงบัตรเท่าใดคะพ่อ
120
120 บาทนะคะ
บัตรหน้างาน100เอาบัตร อันบัตรแข็ง ขายไปแล้ว5,000 ใบ
ป๊าด <laughs> พี่น้องลูกสาวอยู่ไสคือว่าเพิ่นนอนอยู่ อยู่ในอาคารไหนนะ นำหาบ่พ้อเลยค่ะพี่น้องค่ะลูกสาว วันใหม่ไปไสบุนี่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ทันได้มางานนะคะ พ่อ พ่อ พ่อจ้า
ว่า
วันใหม่ไปไสจ้า
ไปนำปลุกมันอยู่มันบ่ทันตื่นอีกอยู่มัน
หนูก็ไปหาแล้วก็บ่มี อยู่อาคาร
อาคาร
เอาคนละอาคาร
ไปเลย ไปเบิ่งเลยไปเบิ่งเลยเกือบอาคาร
ป๊าด อ้อมสังกะสีแม่30,000 คนค่ะมื้อแลง ป๊าด เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมข้างหน้าจักคราวก่อนค่ะ จะค่อยไปหาน้องวันใหม่นะคะ ป๊าดพี่น้องกว้างอีหลีกว้างอีหลีกว้างแฮงอีหลีค่ะ ป๊าดคันเต็มนี่30,000 คนอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะวันนี้นะคะ คือนำหาตัวยากแท้ลูกสาวนี่ พ่อกานต์ชัยซี้มานี่ล่ะค่ะ
ว่าสิพักเล่มนี่ไหม
ไส
แล้วพี่แมนผักแรมตอนนี้ดิ ไป
เป็นไงบ้าง นอนหลับดีบ่
แบบดีแห้งคัน
ห้ามผ่านว่าซั่น
ถ้าบ่ได้อันอยากกันยุ่งน้ำเล่าก็สินอนบ่ได้
ยุงหลายเตี่ย
มีอยู่น้อยๆ
วันใหม่ไปไสแล้ว
ไปรถบัสผู้ยิ่งแล้วไป
อ๋อ พ่อกานต์ชัยว่าอยู่ในนี่ซั้นดอก ตามหาตัวยากมากค่ะ ไปอีกก่อน ไปค่ะพี่น้อง
ร่างกายหลายเสมอ
อยู่ไสน้อนี่เนาะ นำหาบ่เห็นสิเซานำหาแล้วเดะลูก สิมาถ่ายคลิปให้พ่อๆแม่ๆ FC เบิ่งเนี่ย อยู่ไสเนี่ย
เสียบไฟชาร์จไว้เฉย สวัสดีครับ น้องจินคนสวยมาแล้วครับมาแล้วมื้อนี้
สวัสดีค่ะพ่อค่ะ
น้องมันปิดกล้องไว้แล้ว เขาสิถ่ายเขาสิเล่นเขาสิดังแน่ก็บ่ได้ได้ปิดกล้องไว้แม่
ปิดแล้ว
ปิดร้านเลยด้วย
แม่นค่ะ
ปิดรัดเลยแม่
อ๋อ
หยุดไว้เลยบ่ยอมถ่ายเอาเขาบ่เอา
แม่นค่ะ
พระเอกน้อยแล้วจะมาปรากฏตัว
บ่แจ้งเกิดเขาเลยแม่
บ่ได้บ่ให้เข้ากล้องจ้ะ
โอ้ยมาผู้ให้ก็ถ่ายพอในลูกไงคนรู้จักพ่อแน่
โอ้ยผู้ให้ผู้ใดสิอยากรู้จักเนาะพ่อ
ต้องทำ
พ่อก็ได้เนาะ
โอ้ย
เขาอยากรู้จักคนงามๆสวยๆนมใหญ่ๆ
แบบใดแบบโอ้ย โฆษณาเจ้าของอีกแล้ว
ฮะ บ่ว่าอยากถ่ายดอกกระเทยกรีดดูโพดเว้ย อิหยังก็มีแต่ฮ้อง เกิดหยังขึ้นก็มีแต่ฮ้อง <laughs> ไปถ่ายในผีปราสาทพุ่น นั่น เห็นบ่บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่พากันหัวล่ะ ปาโนดก็ได้ พี่น้องกิจกรรมยามมื้อแลงค่ะ ก่อนไปอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้านะคะ พี่ๆกระเทยก็จะมาตีบอล
ไปแม่ซื้อซี่เองแม่จะแลนดู แม่จะแลน แม่จะแลน
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง จักหน่อยก็หัวจักหน่อยก็กรี๊ดเด้เนี่ย
ถึกมา แม่
ทีนี้เป็นยัง
มันคือเจ้าของอยากโดดเสือ
เป็นยัง
ไปเก็บสายก่อน
บอลแรกบอลแรก
โอ้ยบ่ได้โต้มันดอก ผู้ใดเป็นกรรมการเนี่ย
บ่มีบ่มีไป
บ่มีแน่บ่โอ้ยเขาอยู่บ่เจ็บคอติ
โตกันจะเกลียดที่ล่ะ ฮะ ฉันไปกับไปแล้วฟังถ้าฟังมันจะมีนกหวีดมันมีกรรมการอยู่ผู้หนึง
สวัสดีค่ะไผ
ถ้าฟังมันสิเพิ่นสิเป่านกหวีดอยู่หันอยู่
<laughs> ข้อยเคยเป็นแล้วกรรมการนี้ข้อยเจ็บคอ
เออ เจ้าไปอยู่หันแล้วเจ้าถ่ายฟังเลยสิมีคนกรีดอยู่ จะมีเสียงนกหวีดเจ้าถ้าฟังเลย
จ้าจ้าจ้า
ผู้ใดคุยซี่นี่เฮาบอก
เท่าใดแล้วนี่แต้มเนี่ย
18 19
เอา
2-9 2-9
แม่เจอฟังเด้อเอาไปแล้ว
<laughs> นกหวีดมาบ่ทัน
ไปไกลแม่
อือ
มาแล้ว มาแล้ว
นั่น
แม่พละลากรักพระเยซู
ไปเลยค่ะ
นั่น เห็นบ่จะเกิดหยังขึ้น
เพราะว่าสิเกิดยังคืนกับห้องไว้ก่อน อันรถหนึ่งครับไม่จักหน่อยไม่ได้
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เว้านัวหัวม่วนพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ มื้อแลงพ้อกันอยู่โรงเรียนโพวงวิทยานะคะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะ
3-2